อาหารอีสานก็บ้านๆได้รางวัลที่1ของโลกประเภทดีไซน์มันบอกคำตอบด้วยตัวมันเองนะทุกที่มันมีความงามแต่ว่าสิ่งที่มันขาดคือ
ค่ะ ค่ะ
บุคคลที่จะต้องไปโคชชิ่งมองเห็นความงามที่เขามี
คือทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกันหมด
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่เราเอาทุกอย่างที่เกี่ยวเนื่องมาร้อยเรียงผ่านกระบวนการในการทำงานร่วมกันเนี่ยมันจะยกระดับเศรษฐกิจของจังหวัดของภูมิภาคของประเทศไปในทิศทางที่ดีขึ้นจากการท่องเที่ยว
ค่ะ
ผ่านทุนทางวัฒนธรรม
สวัสดีค่ะ วันนี้ The Farmer Capture นะคะ พี่เกดจะพาทุกคนมาพูดคุยประเด็นสำคัญที่กำลังเป็น hot issue เลยก็ว่าได้คำว่า soft power ค่ะ หัวใจสำคัญอยู่ที่ฐานรากค่ะ และที่สำคัญนั่นคือการเกษตร ไม่ว่าคุณจะเป็น soft power ด้านอาหาร แน่นอนคุณก็ต้องมีผลผลิตที่ดีนะคะ ส่งต่อไปทำอาหาร มีเรื่องของแฟชั่นค่ะ ก็มาจากฐานการเกษตรด้วยกัน นี่คือพื้นฐานสำคัญ วันนี้เราจะมาคุยกับ2ตัวตึงค่ะ ที่เขาทำงานด้านการสื่อสาร สร้างแบรนด์สินค้าเกษตรให้มีชื่อเสียงระดับโลก และมีงานวิชาการที่มาผนึกกำลังกันทำให้ยกระดับ local ของเราไปสู่ global ได้วันนี้พบกับเขาทั้งคู่กันค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับพี่เก๋สวัสดีครับ
ทีม The Farmer หลายคนอาจจะยังไม่ได้ทราบว่าแต่ละท่านทำงานอะไรบ้าง อยากให้พี่ขาบช่วยอัปเดตนิดนึงค่ะ
ผมขาบสุทธิพงศ์สุริยานะครับก็เป็น นักปั้นแบรนด์และสร้างความรักให้กับธุรกิจอาหารการเกษตร และก็ท่องเที่ยวชุมชนก็ทำมาร่วม 30 ปีแล้วอันนี้ในส่วนภาคเป็นธุรกิจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนอีกภาคหนึ่งก็เป็นนวัตกรชุมชน
ค่ะ
อยู่ที่บึงกาฬก็กลับไปทำเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนที่ในเรื่องของที่ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตจังหวัดบึงกาฬศูนย์สร้างแรงบันดาลใจจาก
ค่ะ ค่ะ
local สู่เลอค่านะครับ
โอ้โห พี่ไก่ทำอะไรอย่างไรบ้างคะ
ทุกคนจะรู้จักในนามของอาจารย์ไก่มอเกษตรนะครับจริงๆแล้วชื่อจริงๆก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสิทธิชัยหัตถโชตินะครับปัจจุบันก็เป็นผู้ช่วยอธิการบดีดูแลงานทางด้านงานวิจัยนวัตกรรมแล้วก็พันธกิจเพื่อสังคมนะครับอยู่ที่วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะครับตอนนี้กำลังทำงานร่วมกับพี่ขาบในเรื่องของการยกระดับอีสานแกสโตรโนมีตัว
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
อาหารพื้นถิ่นอีสานนะครับที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ภาคอีสาน
โอ้โห ทั้งสองคนจับมือกันนี่พลังคูณ10เลยนะคะพี่ เราพูดเกินเลยไปไหมบอกว่าเกษตรคือพื้นฐานสำคัญของคำว่า
ครับ
Soft power ประเทศไทย
ครับ
คือเราต้องไม่ปฏิเสธรากของตัวเองนะ
ค่ะ
รากของประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และก็จะส่งต่อไปที่อนาคต
อืม ค่ะ
เราคือเกษตรนะครับเราคือเกษตร
อืม
แล้วก็เกษตรก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ก็คืออาหารการกินนะแต่ประเด็นคือโลกมันจะต้องมีคำว่านวัตกรรมมีเทคโนโลยีอะไรก็ว่าไปฉะนั้นเราจะต้องทำให้สินค้าเกษตรเนี่ยไม่ตกเทรนด์เอาเรื่องของการออกแบบเอาเรื่องของเทคโนโลยีเอาเรื่องของนวัตกรรมเข้ามาปรับใช้
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อทำให้เรามีความน่าสนใจ ตลอดเวลา อันนี้คือคำว่าความยั่งยืนของเกษตร
ค่ะ โอ้สุดยอดเลยค่ะพี่ไก่ทำงานในฝั่งวิจัยเอามาจับมือกับงานดีไซน์มันมีส่วนผสมยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ จริงๆจริงๆถ้าเป็นงานทางด้านวิชาการเนี่ยมันจะเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของวัตถุดิบครับพี่เก๋
อ่าค่ะ
โดยเฉพาะวัตถุดิบที่เป็นพื้นถิ่นผมยกตัวอย่างโคขุนพลยางคำ
อืม
การได้มาซึ่งโคขุนพลยางคำที่มีความแตกต่างแล้วก็ในเชิงอัตลักษณ์ที่ไม่เหมือนที่อื่นอย่างไรเพราะฉะนั้นกระบวนการทางด้านวิชาการที่จะไปช่วยในกระบวนการเลี้ยงกระบวนการแปรรูปกระบวนการผลิตพวกนี้
ค่ะ อืม ทำต้นน้ำให้อืม
ทำต้นน้ำให้มันมีคุณภาพเพราะฉะนั้นมันจะมาแมทชิ่งทำให้ได้วัตถุดิบโดยเฉพาะอย่างยิ่งณปัจจุบันเนี่ยวัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบอัตลักษณ์พื้นถิ่นแต่ละที่เนี่ยมันเอามารังสรรค์เมนูได้เยอะมาก
ค่ะ โคขุนพลยังคำวัตถุดิบมาดีแล้วมาถึงงานดีไซน์พี่ขาบจัดการต่อยังไงคะ
มันมีอยู่ 3 ข้อหลักๆที่ผมทำมาแล้วได้รางวัลออสการ์อาหารโลกมาปีนี้ปีที่
ค่ะ
20 แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันมีอยู่ 3 แก่นนะแก่นแรกเราต้องเข้าใจคำว่าแก่นของภูมิภาค
ค่ะ อืม
เราต้องรู้ว่าเนี่ยโคขุนเป็นของสกลนครเราต้องเข้าใจแก่นของมันก่อนถ้าเราไม่เข้าใจรากเหง้านะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ไม่มีตัวตนเนาะ
อืมค่ะ
อันที่ 2เนี่ยทุนวัฒนธรรม
อ่า
ทุนวัฒนธรรมแม้จะเป็นโคขุนก็จริงนะครับแต่ว่าเราเอามา process เป็นการให้คนได้กินได้จับต้องได้กลิ่นได้อะไรก็ตาม
อืม ค่ะ
มันต้องมีการ สร้างรสนิยมเอามาใส่จานยังไง โทนสีของจังหวัด
ค่ะ
สกลนครคือสีครามผ้าย้อมครามเหล่านี้มันคือทุนวัฒนธรรมเอาผ้าเหล่านี้มาสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มนะครับส่วนประเด็นสุดท้ายก็คือความร่วมสมัย
อืม ค่ะ อืม
เวลาเราทำของท้องถิ่นหรือชุมชนก็ตามเนี่ยมันจะต้องมี2อย่างเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความร่วมสมัยก็คือ
ค่ะ
1 การออกแบบ
ค่ะ
การออกแบบก็คือการทำให้มันดูน่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ graphic design อะไรก็ตามเนี่ยอันที่2คือความเป็นแฟชั่นเพราะ 2อย่างเนี้ยจะทำให้เกิดความร่วมสมัย
ค่ะ อ่า อืม
แม้เราจะอายุมากขึ้นแล้วแต่สินค้ามันก็ยังมีความร่วมสมัยน่าสนใจอยู่ทำให้งานไปได้เร็วและก็งานนี้ก็ได้รางวัลได้รับการยอมรับในเวทีโลกนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ หนังสือที่พี่ขาบส่งประกวดในแต่ละเวทีอยากให้ยกตัวอย่างสัก2-3เวทีได้ไหมคะเพราะว่านี่คือ soft power ตัวจริงนะคะ
ก็อันดับแรกเลยต้องย้อนมาที่อาจารย์ไก่เนาะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราร่วมกันทำอีสานแกสโตรมี
สารแกสโตรโนมีใช่ครับ
อืมค่ะ
นะครับ
ใช่ครับ
ก็เอาร้านอาหารในจังหวัดสกลนคร
20 ล้าน
ค่ะ
20 ร้านอาหารอีสานก็บ้านๆเนาะที่เรารู้จักกันแต่ประเด็นคือเราจะต้องทำอาหารบ้านๆเนี่ยให้มันมีเรื่องความเลอค่าได้อย่างไร
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาเรื่องแฟชั่นการออกแบบคอนเซปต์สไตล์มา
ครับ
อ่า
ทำและเราก็ทำเป็นรูปเล่มหนังสือ
ค่ะ
แล้วก็ส่งไปประกวดได้สาขา Design of the World
ว้าว
อืม
คำถามก็คือว่าดีไซน์ก็คือการออกแบบ
ค่ะ
อาหารอีสานก็บ้านๆได้รางวัลที่1ของโลกประเภทดีไซน์
โอ้
มันบอกคำตอบด้วยตัวมันเองนะครับ
ซึ่งคนที่อยู่ในเล่มนี่ชุมชนเป็นคนชาวบ้านเป็นคนในท้องถิ่นหมดเลย
ชาวบ้านนะฮะใช่ครับ
บ้านๆครับ
พี่ขาให้ความสำคัญตรงนี้กับพื้นที่กับท้องถิ่นยังไงคะ
ผมคิดว่า ทุกที่มันมีความงามแต่ว่าสิ่งที่มันขาดคือ
ค่ะ
บุคคลที่จะต้องไปโคชชิ่ง
อ่า
มองเห็นความงามที่เขามีแล้วก็จัดการ
ค่ะ
เอาสิ่งเหล่านั้นออกมา
อืม
ก็สามารถที่จะทำให้งานนั้นดูแล้วมีพลังในตัวเอง
ขันกลับไปทางฝั่งวิชาการเห็นผลงานออกมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ รู้สึกดีใจนะครับคือเราผมอยากให้คนไทยหันกลับมาดูเรื่องของเมนูอาหารหรือว่าสินค้าหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นของเราอ่ะ
ค่ะ
เราเห็นทุกวันเราอาจจะมองข้ามมันไปแต่ว่าคนอื่นเห็นนะเขามันว้าวซึ่งชาวบ้านร้านอาหารพวกนี้เขายังขาดผมอยากให้รัฐบาลหรือใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยอยากให้ไปพัฒนาในกระบวนการในการนำเสนอเมนูอาหาร
ค่ะ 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 กลางน้ำไปสู่ปลายน้ำตรงนี้เป็นเรื่องของการดึงดูดภาพลักษณ์การตลาดด้วยนะคะ
ร้านต่างๆใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
จริงครับ
ค่ะในมือพี่เก๋นี่เขาบอกว่านาคสร้างชุมชนผลงานเล่มใหม่สดๆร้อนๆแล้วก็เขียนคำว่า soft power อยากให้พี่ขาบกับอาจารย์ไก่เล่าถึงมิตินี้หน่อยทำไมถึงได้หยิบสัญลักษณ์นาคแล้วกำลังจะขับเคลื่อนอะไรกับมิตินี้กันคะ
เมื่อ 30 ปีก่อนรัฐบาลก็ได้ประกาศให้นาคเป็นเอกลักษณ์ของชาติประเภทสัตว์ในตำนานมันเป็นนามธรรมเนาะเป็นนามธรรมที่นี้ทางสำนักปลัดสำนักรัฐมนตรีก็
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทราบว่าผมกำลังเรียกว่าคือสื่อสารเรื่องนาค
สื่อสารเรื่องชุมชนกับนี้อยู่ค่ะ
พญานาคอยู่ก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นจะเอาเป็นพญานาคเนี่ยมาเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าได้ไหมหรืออาจจะเป็นนาคมามิติการสร้างการท่องเที่ยวได้ไหมก็เลยมาให้ผมทำหนังสือเล่มนี้ซึ่งหนังสือเล่มนี้มันบอกบางอย่างคือว่า
อืม อ่า ค่ะ
ทุกพื้นที่
อืม
ที่มีในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาสัญลักษณ์เป็นรูปสัตว์ต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม
อันนี้เรียกว่าทุนวัฒนธรรมของพื้นที่ในฐานะที่ผมเป็นนักออกแบบ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ผมจะต้องเอาเรื่องของการออกแบบทำให้นาคเนี่ยมีความร่วมสมัยนะครับมีบรรจุภัณฑ์สินค้าพญานาคเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ โอ
ทุกอย่างคือพญานาคที่เป็นความเชื่อแต่ว่าเป็นความเชื่อที่แปลงออกมาเป็นในเรื่องของตัวเงินให้ได้
้ โอ้ค่ะ
ถ้าทำแบบนี้ได้มันคือเศรษฐกิจสร้างสรรค์
คำว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์น่าสนใจมากอยากให้พี่ไก่ขยายความในมิติของการที่จะทำให้มันสำเร็จอะจะต่อยอดไปยังไงดี
ครับ ครับ จริงๆผมมองว่ามันเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมันมีเรื่องของงานอาร์ต
อ่า
ก็คืองานศิลปะมันมีเรื่องของงานทางด้านการเกษตรคือทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกันหมด
ค่ะ ค่ะ
เมื่อไหร่ที่เราเอาทุกอย่างที่เกี่ยวเนื่องมาร้อยเรียงผ่านกระบวนการในการทำงานร่วมกันเนี่ยมันจะช่วยยกระดับเศรษฐกิจในแต่ละชิ้นส่วนภาคการเกษตรก็ได้การยกระดับภาคการท่องเที่ยวก็ได้นะครับเรื่องของการพัฒนาเมืองก็ได้ไปด้วยแล้วทุกอย่างที่ผ่านกระบวนการทำงานร่วมกันเนี่ยผมมองว่ามันจะยกระดับเศรษฐกิจของจังหวัดของภูมิภาคของประเทศไปในทิศทางที่ดีขึ้นจากการท่องเที่ยว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ผ่านทุนทางวัฒนธรรม
เห็นตัวอย่างชัดเจนเลยก็คือพี่ขาบกลับไปที่ชุมชนที่บึงกาฬ
ครับ
ครับ
ทำเป็นพื้นที่เรียนรู้
ใช่
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคะเหมือน scaling ออกมาจากจุดเล็กๆระเบิดออกไปสู่พื้นที่โดยรอบ
อ่า ครับครับ
มิติเกษตรคนไม่มองในเรื่องของ ชีวิตของคนที่อยู่ในบ้านเรือนหมู่บ้านของชาวเกษตรกรแล้วในช่วงที่ไม่มีการเก็บเกี่ยวเงินมันต้องลงนะคำถามคือจะต้องเอาเรื่องศิลปะไปจัดการแก้แปลว่าสร้างการรับรู้ในมิติใหม่จัดการสถานที่อาคารบ้านเรือนให้มันมีความงามมันคือเกษตรกรรม
อืมอืม อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
ในช่วงไม่ใช่ฤดูเก็บเกี่ยวนักท่องเที่ยวจากที่อื่นมาดูความว้าวมันก็คือเงิน
ค่ะ อ่า คือเราต้องรู้แก่นของเขา
ใช่
ถูกต้อง
อยากให้นักสร้างแบรนด์สินค้าเกษตรช่วยให้แนวคิดหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยไม่มี nation brand นะเวลาไปไหนจะทุเรียนทำยังไงให้แตกต่างจาก
อืม ครับ อ่าไม่
มาเลเซีย
เวียดนามจีนนะ
เวียดนาม มันต้องมีภาพลักษณ์ของสินค้าเกษตรไทยพี่ขับทำงานด้านนี้30ปีขอเคล็ดลับหน่อยค่ะ
อืม
ผมมองนะครับว่ามันจะต้องเปิดพื้นที่
ค่ะ
ให้เป็นพื้นที่เรียกว่าสัมผัสประสบการณ์ก็ต้องกลับมาที่เกษตรท่องเที่ยวมูลค่าสูงประเด็นบ้านเราเนี่ย
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
เราจะทำเกษตรท่องเที่ยวมูลค่าสูงเนี่ยต้องเอาคนนอกพื้นที่
ค่ะ
เข้าไปในพื้นที่แล้วก็มีคนมาจ่ายเงินแต่ขณะเดียวกันจะทำแบบนี้ได้จะต้องหาคนที่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์
ค่ะ ค่ะ
โคชชิ่งมองมาช่วยเป็นที่ปรึกษา
อืม
สุดท้ายแล้วทุกพื้นที่จะเลอค่าหมดเลยนะ
โอ้ต้องมีคนที่มีประสบการณ์ทักษะจริงๆมาร่วมมือ
ชาวบ้านแล้วอ่า ใช่ ใช่มันต้องร่วมมือกันหลายฝ่ายทั้ง
อ่า
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ทั้งหน่วยงานราชการในระดับกระทรวงกรมกองที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ค่ะ ค่ะ ต้องบูรณาการกันทั้งหมด
บูรณาการกันแล้วก็มองในมิติในการวางภาพในการพัฒนาร่วมกัน
ค่ะ
ว่า step ในการพัฒนาจะไปทางไหนใครจะช่วยได้ในมิติไหนนะมหาลัยช่วยได้ในมิติของไปทำงานวิจัยช่วยยกระดับการพัฒนาพื้นที่ไปช่วยให้องค์ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาให้กับชุมชนทททมาจับเรื่องของงานการพัฒนาเรื่องอีเวนต์ต่างๆที่จะช่วยชาวบ้านใช่ไหมจังหวัดไปช่วยเรื่องของงบประมาณในการพัฒนาปรับปรุงซ่อมแซมพื้นที่
อืม อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่า
หรือพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกไฟฟ้าถนนสิ่งอำนวยความสะดวกห้องน้ำอะไรพวกนี้
ค่ะ
ทุกส่วนมีส่วนเกี่ยวข้องหมดแต่ต้องช่วยกัน
โอ้ค่ะ อืม
ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งทำไม่สำเร็จที่ผ่านมาเราแยกส่วนกันทำ
ค่ะ โอเค
เรามีงบประมาณปีนี้เราก็ทำปีนี้จบปีหน้าเราไม่ได้เขียนต่อ
เอา
เนี่ยมันเป็นปัญหาฮะเพราะฉะนั้นเราต้องวางกรอบการทำงานร่วมกันและวางแผนระยะยาว
อ่า คือตอนนี้มันเหมือนต่างคนต่างมองไปคนละภาพไม่เป็นภาพเดียวกันแล้วการขับเคลื่อนก็ไม่ต่อเนื่อง
ใช่ ใช่ ใช่
พี่หาคะช่วยฟันธงหน่อยในฐานะที่ทำงานปั้นแบรนด์สินค้าเกษตรมานานประเทศไทยเนี่ยถ้าเราจะใช้เครื่องมือคือการเกษตรเนี่ยจะพาประเทศไทยไปสู่ระดับโลกแบบเด่นสง่าเลยเนี่ยทำได้ไหม
ทำได้และก็ทำไม่ยากด้วยหน่วยงานนะครับทางรัฐบาลหรือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยต้องนำในเรื่องของคำว่าความร่วมสมัยนะ
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของวาระของการทำงานเป็นการสร้าง
อืม
มิติใหม่เกษตรจะต้องทำให้คนมีความสุนทรียะ
ค่ะ อืม
ซึ่งภาคการเกษตรของประเทศไทยทำมิติเดียวคือมิติคือ ทำให้อิ่มท้อง
ค่ะ
ฉะนั้นควรจะมีถ้ามีนะครับมันจะขึ้นทั้งแผงทั่วประเทศไทย
ค่ะ
มันต้องเอาท่องเที่ยวกับเกษตรมาผนวกกันให้ได้ฮะ
อืม
เราพูดตลอดเลยว่าประเทศไทยเป็นครัวของโลกแต่การเป็นครัวของโลกในมิติของการ action จะทำไงให้เป็นครัวที่แท้จริงเป็นครัวที่มีคุณภาพเป็นครัวที่ให้ทุกคนมาเยี่ยมครัวอันเนี้ยผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญ
อืม ค่ะ action <laughs> ค่ะอืม อ่า ค่ะ
เราจะขยายพื้นที่ของชุมชน
ค่ะ
เล็กๆอยู่ทั่วไทย
อ่า
ได้อย่างไร
ค่ะ
คือตอนนี้ทำไมสายการบินไม่โปรโมทอาหารพื้นถิ่นล่ะคือสายการบินที่บินไปทางอีสานเสิร์ฟอาหารพื้นถิ่นอย่างเงี้ยไม่มีในสายการบินแห่งชาติและก็สายการบินสารพัดอย่างนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่รู้
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ
สิ่งที่พี่ขาบกำลังพูดก็คือเรื่องของการสื่อสารการตลาด
ใช
ใช่
เรายังไม่มีความคมชัดแล้วก็ยังไม่ได้สร้างให้เกิดความเข้าใจ
่
ความอยาก
storytelling ไม่เกิดขึ้น
ครับ
อย่างแท้จริงในภาคการเกษตรเท่าไหร่เลยนั้นวันนี้ละค่ะได้มุมมองแต่พูดกันอย่างเดียวไม่ได้ค่ะเราจะไปดูว่าเขามีวิธีทำเราจะไปถอดสูตรแกะรหัสว่าทั้งสองท่านเนี่ยเขาร่วมมือแล้วพื้นที่ทั้งบึงกาฬสกลนครเนี่ยสำเร็จได้ยังไงนะคะ The Farmer รับรองจะพาทุกคนไปบุกถึงถิ่นแน่นอนค่ะ